ก็มาพบกับ Madame Jeab นะคะ เป็นช่วงเรื่อยเปื่อยนะ เพราะว่าชีวิตที่ผ่านมามันคือเรื่อยเปื่อยนะ แต่เราจะมาพูดถึง mindset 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 ในหัว
ไม่ได้
ก็ไม่ได้ว่าจะสอนใครแต่เราจะ mindset ในหัวตัวเองมสองครึ่งไง ก็มีผัวมาแล้วอะสามคน
สี่
สามอยากเล่าสามไง
โอเค
เข้าใจปะไม่ได้มีอะไรมากนะ ผัวคนแรกก็ก็จริง ๆ แล้วก็ไม่ได้เป็นเด็กที่หีเคียวอะเป็นเด็กที่แบบว่าเออเกิดมาก็แบบ เกิดมาก็ทำงานนะ สู้ชีวิตอะไรประมาณเนี้ย สมัยเรียนความรักไม่มีนะ puppy love มีเหรอ ไม่มี มีความรักมีคนมาจีบเหรอให้ดอกไม้เหรอ no แอบชอบมีไหมมี แอบมองมีไหมมี
แอบชอบคนขายลูกชิ้น
เออ ไม่อยากจะพูดเลย แล้วความที่ดิฉันนะแอบชอบสมัย puppy love เนี่ยนะ ในโรงเรียนนะดิฉันตอบได้เลยนะ กูเดินผ่านมึงนะ แล้วแบบว่ามองด้วยสายตาที่แบบชอบอะไปนั่งกินข้าวซ้ายกูก็นั่งไปตรงซ้าย มึงไปนั่งขวากูก็ตามไปขวา มึงก็รู้อยู่แล้วว่ากูแอบชอบมึง แต่มึงไม่แสดงให้กูรู้เลยว่ามึงอะชอบกูบ้าง กูเข้าใจว่ามึงไม่ชอบกู แต่ในปฏิญาณตนของ mindset ของฉัน ฉันได้ตั้งไว้เลยว่า ต้องสู้ต้องทำให้รู้เลยว่า เมื่อวันหนึ่งที่กูโตขึ้นมาแล้ว มึงจะต้องคิดเสียดายที่ไม่ได้เลือกฉัน <laughs> แต่กูไม่เลือกมึงก็ถูกแล้วแหละ เพราะไม่งั้นชีวิตกูตอนนี้กูก็คงแบบก็ไม่ได้ว่านะ กูก็อยากจะมีชีวิตที่ดี อย่าตอแหลว่าไม่อยากมีชีวิตที่ดี ให้กูไปยืนปิ้งลูกชิ้นขาย กูทำได้กัดก้อนเกลือกูก็ทำได้ กินปลาทู หรือไม่มองปลาทูแล้วก็กลืนน้ำลายเราตักข้าวกินทำได้ แต่กูไม่เอาอะเข้าใจปะกูเดินไปอีกทีแค่ กูเจอชายในฝันสมัยกูเป็น puppy love ที่กูแบบแอบปลื้มอะ
เจอ
ตลาด เออไม่ใช่ no เราพูดชื่อไม่ได้ ซึ่งในจังหวัดที่กูอยู่เลยเนี่ยแหละ กูเดินเดินเดินไปอย่างสวยงามหันไปอีกทีฮะผู้ชายกูจะ
แล้วเขาจำป้าได้ไหม
จำไม่ได้ได้ยังไง หน้าฉันออกจะแบบเนอะจำได้ แต่เขาคงอายตัวเองที่ไม่ไม่เลือกป้าไง ไม่เลือกดิฉันมาดาม ฉันบอกแล้วไง ว่าคนอย่างฉันน่ะ ฉันดึงพลัง mindset ของฉันฉันบอกเลย ใครไม่เลือกฉันในวันนั้น ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าของที่ฉันแอบปลื้มอ่ะดิฉันจะบอกได้เลย ทุกคนที่ฉันแอบมองเนี่ย แม้แต่ที่สนามฟุตบอล กูก็ไปดูมึงอยู่ทุกวัน และคนเล่นเตะสิบสองคนอีดอก กูดูแต่มึงอ่ะ มึงยังไม่เข้าใจอีกเหรอว่ากูแอบชอบมึงฮะแม้แต่นักร้องวงดนตรีโรงเรียนที่ร้องเพลงกูก็ไปเกาะเสาดูมึงร้องเพลงอย่าให้กูเอ่ยชื่อนะกูไม่อยากจะเอ่ยชื่อ
เขาเลือก เกาะได้ตอนเย็นอย่างเดียวเพราะตอนเช้าไปอยู่บนหลังคา
ตอนเช้ากูไม่เกาะเพราะตอนเช้ากูไม่เข้าแถวไงก็ตอนเช้าก็ไม่เข้าแถวอะเข้าทำไมมันร้อนอยู่อยู่บนหลังคาเลย หลังคาห้องส้วมห้องน้ำโรงเรียน พอทุกคนวิ่งเข้าแถวปั๊บพี่พี่ไม่เข้าเข้าทำไมนู่นไปเลย ห้องน้ำปีนขึ้นไปเลยค่ะตรงอ่างล้างมือเสร็จคานเลยค่ะคานห้องน้ำใครเข้ามากูเห็นหมดอะใครใส่กางเกงในสีอะไรกูเห็นหมดอะสีแดงสีส้มสีเขียวอะใครขาดแล้วยางมัดไว้อะตรงเอวอะกูเห็นหมดกูเห็นหมดเลยเพราะว่ามัดเหมือนกูนี่แหละนะคะเรียนไม่จบมสองครึ่งออกจากโรงเรียนค่ะเจ็ดแปดคนไม่ชอบกู แต่อย่าอย่านะนักดนตรีสุดหล่อชอบกูนะเว้ยผู้บ่าวคนแรกอะเข้าใจปะ มาร์กหน้าแป๊บ สวยเนาะ ก็สวยก็อะไรอย่างเงี้ยนะ ขอน้ำมาด้วยกินอาหารเสริมคือเข้าใจปะมันต้องมีใครสักคนที่เห็นคุณค่าของเรา ออกจากโรงเรียนไงไม่เรียนศูนย์รอเรียนทำไมอีดอกออกมาทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีอะไรมากค่ะดิฉันก็เข้าไปผับหนึ่งซึ่งมีนักดนตรีร้องเพลงแต่นั้นร้องเพลงที่ฉันชอบฉันขอไปปุ๊บเขาเล่นเพลงที่ฉันชอบดิฉันไม่กินเหล้าดิฉันสั่งน้ำส้มวันแรกปั๊บมันเห็นกูสั่งน้ำส้มมันรู้เลยว่ากูอะชอบเพลงนี้แล้วก็ชอบแดกน้ำส้มพอกูเห็นปั๊บมันมองสบตากูสบตาเหมือนสมัยเรียนแต่ไม่มีคนไหนแม่งแบบหมายปองกูเลยแต่คนนี้กูสบตาไปปั๊บปิ้งกลับมาหากูทันทีมันแบบ ก็ร้องเพลงฟังเนาะน้ำส้มก็มาหีเคียวก็เลยเริ่มมาสิคะหีเคียวก็คือแบบแรดอะเข้าใจไหมแรดภาษาไทยคือแรดภาษาอีสานคือหีเคียว รักแรกรักแรกจริงๆอีดอกน้ำส้มคั้นมาเพลงมาน้ำส้มคั้นมาเพลงมาสุดท้ายแล้วก็คบกันนี่คะ
อยากได้อะไร
mindset ในหัวฉันบอกมาเลยว่าผู้ชายคนนี้โอเคดิฉันต้องการการเรียนรู้ในการคบกันอีดอก แม่หนูสิมีผัวแล้วเด้อแม่ดิฉันไม่เคยห้ามเพราะตั้งแต่เกิดมากูก็ไม่เคยเห็นลูกกูคบใครเลยนึกออกไหมนึกออกปะคือกูไม่เคยเห็นมึงคบใครเลยโอเคอีดอกกูก็ทำงานยังวัวยังควายลูกค้าก็เต็มร้านพ่อกูก็เสิร์ฟแม่กูก็เสิร์ฟอีดอกกูก็เสิร์ฟผู้บ่าวกูทำอะไรผัวกูทำอะไรอีดอกไปเล่นดนตรีเล่นทำเหี้ยอะไรแขกเต็มร้านกลับมามีเงินเท่าไหร่สองร้อยบาทอีดอกวันแล้ววันเล่าเพื่อนโทรมาอ๋อไปเล่นดนตรีช่วยหน่อยที่กรุงเทพบินไปเลยกรุงเทพอีดอกเอาเงินค่าตั๋วจากกูหนึ่งสองสามสี่ห้าแม่หนูสิขอร่าแม่ออกจากบ้านกลับไปอยู่บ้านผู้ชายคนนี้เพื่อสิหนูสิไปใส่ซีวีน้ำเขาภาษากลางก็คือแม่หนูขอออกจากบ้านพาผู้ชายคนนี้กลับไปอยู่ที่บ้านเขาและหนูจะไปอยู่กับเขาจะไปร่วมลำบากและเรียนรู้อยู่กับเขาหนูจะไม่ให้มาลำบากที่ครอบครัวอีดอกกูแม่งเท่มากเลยเท่มากเลยบอกเลยเสร็จกูก็ไปบ้านเลยขายก็ก๋วยจั๊บอยู่หน้าโรงแรมขายหมูสะเต๊ะแม่ก็น่ารักมากส่งหมูสะเต๊ะมาให้กูขายส่งเส้นก๋วยเปียกมาให้กูขายกูก็ต้มน้ำซุปต้มเส้นก๋วยเปียกกูขายลูกค้าอ๋อหมูสะเต๊ะหน่อยได้ค่ะกูปิ้งหมูสะเต๊ะก๋วยจั๊บได้ค่ะตักอือน้องคะเก็บต้นหน่อยอีดอกกูคนเดียวคนเดียวเลยเย็ดแค่หัวคนแรกของกูโอ้โห mindset อีดอกนะ นี่นี่เรากำลังจะพูดถึงเรื่องคนเราจะต้องเรียนรู้ความรักแล้วเรียนรู้ที่จะอยู่ต่อหรือจะพอแค่นี้สิไปต่อหรือพอซ้ำนี่เขาใจความหมายบ่เล่นดนตรีเสร็จอีดอกบางวันกูขายถึงสี่ทุ่มขายหมดกูต้องต้องนั่งรอตีสองพอกูกลับมาจากเล่นดนตรีฝนตกกูก็ต้องรอรอเสร็จมึงรู้ปะแม่ค้าเต็มตัวเลยกูอีดอกมีร้านดีๆนะถึงจะลำบากหน่อยนะอีดอกนี่รถเข็นเลยกูก็ใส่หม้อน้ำซุปใส่จานใส่นู่นนี่นั่นสี่กิโลสามกิโลสี่กิโลเพื่อจะถึงบ้านเย็ดแค่กูต้องมานั่งล้างจานล้างหม้อผัวกูอยู่ไหนอยู่ไหนคะ อยู่ไหนคะ สไลด์หมดพอดีจ้าตีสองอยู่ไหนคะ หันซ้ายหันขวาอีดอกมึงนอนเสร็จแล้วยังไงต่อคะบางวันลูกค้าเต็มร้านเต็มร้านของกูนี่คือมีอยู่สี่โต๊ะคนเดียวทำอ่ะคนเดียวไงเข้าใจปะเก่งไงโง่ไงก่อนจะฉลาดต้องโง่ก่อนเข้าใจปะมานั่งกับเพื่อนคุยกันเนาะโอ้ยดนตรีไอ้คนนั้นเล่นอย่างนั้นอย่างนี้ หมูสะเต๊ะหน่อยเจี๊ยบได้ค่ะก๋วยจั๊บใส่ถุงอ๋อได้ค่ะน้องเก็บโต๊ะหน่อยค่ะไอ้ควายนั่งเหี้ยอะไรกูทำงานอยู่คนเดียวควายสัตว์จะไปต่อหรือพอซัมนี่ mindset ในหัวก็โผล่ขึ้นมาทันที พอกูจะไม่ทนกูจะไม่ทำกูรู้แล้วว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่ครั้งแรกครั้งที่หนึ่งมันไม่ใช่มันไม่ใช่ครั้งที่สองไม่ใช่ครั้งที่สามจะเจ็บไม่พอจะขออีกสักทีโอเคกูทนต่อ หลังจากนั้นกูไม่ขายเลยอีดอกเรื่องอะไรกูจะเหนื่อยบ้าเปล่าต้องเลี้ยงกูดิไปเล่นดนตรีมาเลี้ยงกูกูนอนอยู่ที่บ้าน อีดอกกลับมาบ้านมีเงินไม่ถึงร้อยเดี๋ยวก็ต้องจ่ายค่าข้าวซื้อข้าวเหนียวซื้อแฟบซื้อสบู่ซื้อสไลด์ซื้อโกเต็กกูอีดอกกูไปซื้อส้มตำ ป้าคะส้มตำยี่สิบบาทเอาเผ็ดๆค่ะป้าบอกว่าอยากได้เผ็ดๆเอามาห้าบาทเย็ดเค ห้าบาทกูก็ยังไม่มีจ่าย สมเพชตัวเองมากคือพริกอะเพิ่มพริกเผ็ดๆอะคือความเห็นใจกูไม่มีเลยเหรอ เพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะกูต้องการกินส้มตำครกนี้เช้าเที่ยงเย็นนะอีดอกเข้าใจปะข้าวเหนียวกูหุงตั้งแต่ตีห้ากินตีห้ายันกลางคืนกูยังกินกระติบเดิมแล้วข้าวแข็งตั้งแต่เช้ายันเย็นไม่อุ่นกลัวเปลืองถ่านแล้วก็แก๊ส
กลัวเปลืองถ่านแล้วก็แก๊ส
ยังเจ็บไม่พอจะขออีกสักทีกูก็ทนอีกทีอะไรอย่างเงี้ยกูทนไม่ไหวแล้วสร้อยในคอกูก็ขายแล้วอีดอกขายแดกยังมาก็อายคนมันก็เท่านั้นกูกลับบ้านเลยกูนั่งรถทัวร์พอเลิกจบนะ mindset ในหัวกูก็เริ่มมากูก็เริ่มประมวลแล้วกูว่า กลับบ้าน จะเจ็บอีกทีก็ไม่เห็นตายยังมากก็อายคนมันก็เท่านั้นกูอายเท่านั้นแหละเท่านั้นแหละอีดอก กูกลับถึงบ้านเจอหน้าแม่เท่านั้นแหละ แม่ ลูกไปบ่ไหวละ ลูกบ่ไหว ลูกเจ็บ เมื่อยแห้งแหละ ขอกลับมาซับหลับเป็ดกับแม่แล้วกันเนอะแม่ก็แบบเข้ามากอด แม่บอกว่าลูกถอดสร้อยออกมาซะ ถอดยังล่ะแม่สร้อยแม่ให้ลูกไว้ ถอดโลดลูกมันของปลอมเดี๋ยวมันสิขั้นประสาทเย็ดแค่แม่กูจำได้อ่ะสร้อยกูพยายามซื้อลายเดียวกันแล้วนะอีดอกแต่มันแค่เส้นเล็กกว่านิดเดียวเท่านั้นเองอ่ะแม่กูจำได้อ่ะว่ามันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่อ่ะกูขายแดกอ่ะ กูเลยก็ซื้อของปลอมมาใส่อ่ะเข้าใจปะกลัวแม่เสียใจอ่ะกูซึ้งมากกูร้องไห้กูถอดสร้อยปลอมกูคันกูก็ทนนะอีดอกเสร็จแล้วก็ชีวิตความรักกันเนาะมันก็ไม่ใช่ว่ารักครั้งแรกมันจะเป็นรักครั้งสุดท้ายของเราถูกปะ mindset นั้นก็โผล่ขึ้นมาและอีดอกผู้ชายคนนั้นกลับมาหากูใหม่ ขอขอขอพี่ขอโอกาสมึงยังจะกล้าขอโอกาสจากกูอีกเหรอ mindset กูออกมาจากหัวเลยนะมึงรู้ไหมเนี่ยมันผุดออกมาเหมือนเห็ดอยู่ในหัวมึงเข้าใจปะแม่ก็บอกว่าเออไหนๆก็นะคบกันแล้วคนเรานะมันต้องอดทนไม่เป็นไรลูกคือแม่จะยอมให้อยู่ที่นี่อีกครั้งใช่ไหม ใช่อยู่กับแฟนอีกครั้งในที่บ้านเราใช่ไหม ถ้าแม่ต้องการแม่สอนลูกใช่ไหม จัดไป สุดท้ายอีดอก กูซื้อตั๋วเครื่องบินให้ไปเล่นดนตรีเหมือนเดิม สันดาน the one สันดาน the two สันดาน the three สันดาน ไม่ต้องรอ four อีดอก get out go home you know understand get out go home มึงมารูไหน มึงไปรูนั้น ผู้ชายคนนั้นบอก no ไม่ พี่จะไม่ไป พี่รัก พี่ขอโทษ พี่ขอโอกาสส้นตีนกูนี่ มึงจะขอโอกาสอะไรกูอีก และบ้านของดิฉันก็จะเป็นกระจกสองห้อง ฉันกับแม่ดิฉันก็นั่งอยู่พิงกระจกแบบนี้แหละ ประตูกระจกด้านนอก นางก็หยิบเสื้อผ้า เสื้อในกูยกทรงกูเกงในกูนี่กอดไว้ ถือมีดอิโต้อีกอันหนึ่งถ้าเจี๊ยบเลิกกับพี่ พี่จะฆ่าเจี๊ยบ มึงเป็นบ้าบอมึงเป็นบ้าเหรอ
อันจริงเหรอ
อันนี้เรื่องจริง บ้าไปแล้ว ถ้าฟังอยู่ ให้อภัยกูแล้วกัน <laughs> เราเป็นเพื่อนกันแล้วนะอีดอกนะ แต่กูฉลาดนี่กูมี mindset ในหัวไง กูกดโทรศัพท์ไว้รอเลยกูรู้แล้ว ฮัลโหลหนึ่งเก้าหนึ่งใช่ไหมคะ มาที่ร้านดิฉันด่วนนะคะ นี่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 ชื่อร้านชื่อร้านบานเลขที่คือไม่ต้องพูดมากอ่ะ ก็กูดังอยู่ในจังหวัดนั้นอะร้านกูอะดังเละเทะล้อเล่น <laughs> เสร็จแล้วคือจะมีคนน่ะ ถือมีดถืออาวุธจะทำร้ายหนู หนูขอเวลาพี่สิบห้านาที พี่มาเลยนะคะ มาให้ทันสิบห้านาทีนะคะ เจ้าขาข่อยแม่นบอเจ้าได้แต่ตัว แต่เจ้าบ่ได้หัวใจข่อย เจ้าสิฆ่าข่อยเฮ็ดหยังหืมข่อยคิดว่าทางดี เจ้าควรสิกลับออกไปแล้วไปหาเมียใหม่ you know understand บอ I ฮักเจ้า I ขอลอง I ขอ I ขอ I ขอว่าสัน I สิฆ่าเจ้า มึงเข้ามาแม่ มึงเข้ามาฆ่ากูเลย แม่พี่ก็บอกอยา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 แม่ขอลอง เงียบ แม่เงียบ แม่เงียบ เข้าใจไหมคะ ให้เขาเข้ามา ถ้าเขาคิดว่าเขาฆ่าหนู และเขาได้ได้แต่อะไร เขาไม่ได้ตัวหนูและไม่ได้อะไรหนูเลย เข้าใจความหมายเนาะ พอเขาเปิดประตูควักเข้ามาปั๊บตำรวจเดินขึ้นมาทันทีล็อกแขนสองข้างของเขา mindset ในหัวดิฉัน นี่คือความรักครั้งแรกของดิฉัน ดิฉันอยากจะบอกเพื่อนๆว่า เมื่อเราพบรัก เราทนถึงที่สุดน้ำต้มผักที่มันขม คุณยังบอกว่ามันหวาน เกลือที่มันเค็ม คุณยังบอกว่ามันไม่เค็ม มึงจะแดกเกินห้าครั้งไหม นี่คือพูดถึงตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้น จะเจ็บไม่พอจะขออีกสักที นั่นหมายความว่ากูเลิกมึงไปกูก็หาใหม่ เอาใหม่สิ อีดอกทำไมก็ไม่ดีก็เอาใหม่อ่ะ ยังมาก็อายคนมันก็เท่านั้น อายทำไมจริงๆพี่ไม่อายนะ ไม่อายอ่ะทำไมอ่ะเวลากูมีความสุขใครมีความสุขกูมีความทุกข์ก็ไม่ได้มีความทุกข์กูนี่ใช่ปะก็แค่นั้นเองชีวิตโอเคปะ mindset มันออกมาบอกมาบอกเราเอง ไม่ใช่แม่งตบซ้ายจูบขวาตบซ้ายจูบขวาแม่งจนแก่ตายแล้วตบซ้ายจูบขวากูเอาเด้อเข้าใจความหมายบ่ชีวิตมันไม่ได้แบบว่า สิ้นไร้ไม้ตรอกขนาดนั้นผู้ชายไม่ได้มีคนเดียวในโลกนี้ซะเมื่อไหร่เข็มในมหาสมุทรเหรอจ๊ะผู้ชายอ่ะฮะนี่คือ เอ็ม พี หนึ่งนะคะนี่คือ
อี พี อี พี
อี พี ค่ะพูดผิดก็มสองครึ่งเอาอะไรมากอ่ะฮะวิจารณญาณเข้าใจไหมวิจารณญาณรัวรั่ว is am are เป็นอยู่คือ you know ได้แค่นี้แหละมสองครึ่งที่เรียนมาน่ะเข้าใจปะ is am is am are อยู่ให้เป็นอยู่ให้เป็นคืออะไรก็ได้ที่เราอยากจะคือเนาะโอเคสวัสดีค่ะ อี พี หนึ่ง เดี๋ยวเจอ อี พี สอง ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ขิงข่านะคะหั่นหมูหั่นเนื้อต้มเข้าไปเลยผักด้วยเสร็จแล้วก็ใส่น้ำปลาผงชูรสนัวเลิศกินค่ะกดไลค์เลยพี่มาบอกเลยว่า อี พี สองต่อเดี๋ยวฉันจะมาเล่าเรื่อง อี พี สองผัวคนที่สองผัวคนที่สามแล้วอีดอกยังไม่จบนะคะชนชั้นสูงชนชั้นต่ำนะอีดอกกูนี่คงต่ำมากจนมองมึงอย่างนี้เลยนะหาช้างรักเก็บโอเคสวัสดีค่ะ